สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุคน นะครับ วันนี้ก็เจอกับบ่าวจาเหมือนเดิมนะครับ อาหารมาเสิร์ฟ คือเก่าเหมือนเดิม นี่ก็จะเป็น ตับหมูลวกนะครับ สุดหยัด คุณนิด ไปหาเบิ้งนะครับอืม ไม่ได้ขายหยังดอก ผมมากินซื้อ ขอร้อนๆนะครับเนี่ย มันอายปะ มาครับ ตับ ดึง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  น้ำกัน อืม ยกไปโบกหนึ่งไปทั้งเข่าเสียนนะครับ คือกันไป กับทักทายกันไป นะครับ จุ่มเบียจุ่มเบียรถ ของพวกนี้ก็อยู่กับผู้มักนะครับ บังคับกันไม่ได้ อืม ลวก จักหน่อยหนึ่ง ครับ แต่ว่าข้างในนี่ก็แดงใจไว้ก็แหละครับ อืม กินเป็นกับแกล้ม พอดีครับ น้ำจิ้มเขาก็แซ่บด้วยล่ะ ครับกลางๆดี เออฝูงบินตามมาแล้ว นั่นนั่นนั่น อืม บ่เป็นช่องใหญ่ช่องน้อยๆครับ ก็เฮ็ดไปครับตามกันเยี่ยมนะครับขอบคุณ ขอบคุณที่ แวะผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ ขอบคุณที่ กดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ให้ นะครับ ผมก็ บ่มีหยังมาตอบแทนดอกครับก็มีแต่ความจริงใจครับ ไปมาหาสู่กันนะครับผม อืม หาเจ็ด กินเหียปากเหียค้างไปเลยครับอืมมันก็คือว่าแหละครับ อืม ผมจะปาดให้เบิ่งนะครับ ว่าข้างในเนี่ย มันไม่ได้สุกนะครับ มันแค่ดาดซื่อๆนะครับ นี่ครับ เห็นปะ สีสันมันน่ะ มันก็ ไปอาบน้ำฮ้อนแล้วก็ข้างในก็ ผมมันก็น่ากินขึ้นนะครับแต่ว่าเออมัน มันก็ คล้ายๆ หอมขึ้นมาอีกแบบนึง กินอำลำอำลำด้วยครับ แต่ว่าจะเฮ็ดแบบใด มันเหลืออยู่อีกบวกหนึ่งหมดแล้วครับแต่ว่าก็เดี๋ยวจะว่ามากินนี่โชว์เกินไป นะครับ เพราะว่ามันก็ ก็แล้วแต่ ผู้ใดนะครับเขาก็ ว่าเป็นตัวตนของเขาว่าไปครับ อืม อืม เริ่มแดงแล้ว ปลาที่เห็นข้างใน ยังหวานอยู่ <laughs> กินเป็นกับแจ่มนะครับ ก็ สุดเรื่องฝ่ามีแต่แดดกับฝนแหละครับ เมืองคนก็ นี่เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยครับ <laughs> ว่าแล้วศาสนา ผู้ใดว่ามีก็มาบอกให้เลยครับอืมจะได้ จะได้คือต่อครับอืม ถึงแล้ววะนี่ ถึงแล้ว อืม จังวะวะเนี่ย มันเริ่มมาออกอาการช่วงท้ายอ่ะ <laughs> เอาครับ ทักทายกันไป ไม่ยังจะถือสากันเนาะครับเนี่ย แซ่บบ่เตีย ถ้าบ่แซ่บไปหาหมอเด้อเตีย หมอตรวจเบิ่ง ว่าเราเป็นโรคอิหยัง ไหนครับ เบิดแล้วครับตับพอดีครับ
อยู่ไหน